สวัสดีค่ะ ใครที่นอนดึกนะ มีถุงใต้ตานะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นถุงๆนะคะ ไม่รู้จะทำไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะคะ ให้ให้เราใช้นิ้วนิ้วชี้นะคะ รีดนะคะ แล้วก็ค้างไว้ สามวินะคะ รีดขึ้นนะคะ รีดขึ้นพยายามเฉียงเฉียงขึ้นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ค้างไว้ ทำสักสิบครั้งนะคะ เช้าเย็น เช้ากลางวันเย็นนะคะ แล้วแต่เราว่างเมื่อไหร่ก็ทำนะคะ จะช่วยให้ถุงใต้ตานะคะ เกลี่ยน้ำที่มาขังอยู่บริเวณนี้ เดรนออกไปนะ ค่ะ การบวมก็จะดีขึ้นนะคะ และอย่างนะคะก็จะช่วยให้ดวงตาเรานะคะ มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ รับแสงได้ดีขึ้นนะคะ และอีกท่าหนึ่งก็ให้งอนิ้วชี้นะคะ แบบนี้นะคะ นวดคลึงบริเวณหัวหัวตาเนี่ยค่ะ บริเวณเนี้ยเนาะ ค่ะ เนี่ยท่านี้ท่านวดนี้ดีมากๆเลยนะคะเนี่ย ทำให้ตาแจ้ง รู้สึกตาแจ้ง มองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ค่ะ ก็ทำสักสิบครั้งเช่นเดียวกันนะคะ หรือเท่าที่เราสะดวกนะคะ ทำได้เรื่อยๆเลยนะ ค่ะ ก็ลองฝึกทำดูนะคะ